อ้าย อ้าย พี่ดุ๊กแกล้งแม่ อ้าย อ้าย เฮ้ย ช่วยด้วย พี่ดุ๊กแกล้งแม่ อ้าย ขุดเตียงอยู่นั่นแหละ ผ้าปูที่นอนพัง พังหมด คุณแม่จะฟ้องแฟนคลับ พัง ซื้อมาปีเดียวก็พัง ฮะ ผืนละกี่หมื่นก็พัง ฮะ อ้า อ้า อุ้ย ฉันสวยลูก อ้า อุ้ย น้องที่มาร้องเพลง เห็นไหม พี่ดุ๊กแกล้งแม่ และเนี่ยพังหมดแล้ว ดูสิเนี่ย อ้าย อุ้ย ได้เสียงน้องป่ะ พี่ดุ๊กเกเร แม่จะฟ้องแฟนคลับ ทำผ้าปูที่นอน ผืนละเป็นหลายหมื่นก็พังหมด ฮะ ฮะ เดี๋ยวใช้ผืนละ 200 เลย เอาไหม เอาไหมคะ เอาไหมคะ อ้าย อี เกเร นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ